ประเด็นสามละกันที่เราควรจะต้องเร่งพัฒนาณตอนนี้นะคะ ขอเอาคำตอบขึ้นต้นแล้วเดี๋ยวเหตุผล support อันที่หนึ่งในเรื่องของภาษาอย่างที่คุณหนูดีได้พูด อันนี้อ้อยืนยันทันที ถ้าใครบอกภาษาไม่สำคัญไม่ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วก็ภาษาอังกฤษนั้นไม่ใช่เป็นความสามารถพิเศษต่อไป แต่เป็น basic requirement นะคะสามภาษาอย่างน้อยภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาอาเซียน หรืออื่นๆที่ต้องได้ อย่างนี้ลูกดิฉันได้แล้วผ่านละ อาเซียนยากสุดสองเนี่ยนะคะภาษาหนึ่งเลยนะคะสองคือระบบคิดค่ะ อย่างที่อ้อต้องเรียนว่าคืออ้อจะอ้อโตมาในระบบการศึกษาไทยประถมมัธยมนิดหน่อยตอนปลายไปที่อเมริกา มีโอกาสได้เปรียบเทียบระบบการศึกษาที่มีความชัดเจนอย่างยิ่งออยู่ในประถมในแง่ของระบบการศึกษาของเราเนี่ยเราสอนให้เชื่อ แต่เราไม่ได้สอนให้วิเคราะห์นะคะคือเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหาคือว่าหนึ่งก็คือระบบคิด ระบบคิดที่น่าจะผสมผสานจุดแข็งของคนไทยได้ดี อันนี้ก็ต้องเรียนว่ามันเป็น ดี เอ็น เอ จุดแข็งของคนไทยคือว่าหนึ่งในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ creativity แล้วประเด็นที่สองที่เรามักจะงอแงนะคะก็คือในแง่ของการคิดคิดเชิงตรรกะแล้วก็ logical ซึ่งตรงนี้คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์คือพื้นฐานที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์จะเป็นวิชาเลือกไม่ได้ ใครเรียนศิลป์ภาษามาตอนมัธยมรุ่นนี้นะคะไม่ได้เรียนเลขอีกเลยจนกระทั่งไม่ได้เรียนเลขอีกเลยคือเลขครั้งสุดท้ายที่เรียนคือมสามไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลย อันนี้คือเป็นประเด็นที่สองภาษาการคิดตรรกะเลขอันหนึ่งที่เรามองว่าเด็กไทยนั้นขาดมากเหลือเกิน แล้วมันก็มีอัตราถดถอยไปกับช่วงอายุและปีเกิดเนี่ยนะคะก็คือในแง่ของ drive หรือ passion คำว่าจะเรียกว่าอะไรดีแรงขับภายในที่อยากจะทำอะไรด้วยตรงตัวเองคือ drive หรือ passion ของเราเรามักจะไม่มี ทีนี้พอที่สามประเด็นที่เรามองว่าเป็นเพราะว่าได้มีโอกาสไปคุยกับเด็กในหลาย ๆ ประเทศนะคะในเพื่อนๆอาเซียนของเราอ้อขอยกตัวอย่างอันแรกเลยคือเด็กเวียดนามเขาเรียนหนักมากแล้วเขามี drive สูงมากต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าเขามาจากในแง่ของรุ่นคุณพ่อคุณแม่ผ่านภาวะสงคราม เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กเวียดนามรุ่นนี้ที่เข้าม หกกำลังจะต่อเข้ามหาวิทยาลัยเลยเขามีสโลแกนของเขาเลยคือว่า anything for the better future และไอ้คำว่า anything ของเขาเนี่ยมันไม่มีอะไรนอกจากการศึกษาที่ดีที่สุด แล้วก็ drive ที่ดีที่สุด เมื่อบิลเกตบินไปเวียดนาม เด็กเวียดนามนั้นโอ้โหมาล้อมรอบเพราะนี่คือ inspiration ของเขา เลดี้กาก้ามาเมืองไทยก็ได้รับจำนวนเท่ากัน เฮ้ยมันขอมาใช่ไหมว่าใครไปรับก็ไม่ได้ว่านะคะ แต่อันนี้แค่เปรียบเทียบเชิงเปรียบเทียบ comparative analysis เชิงวิชาการ แต่ก็พอจะเห็นภาพ เพราะฉะนั้นคืออย่างของเวียดนามคือคือมันคือความความที่จะได้แรงบันดาลใจในสิ่งที่ดีกว่า แล้วก็เป็นความมุ่งมั่นมาก แล้วก็หนึ่งเลยคือความพยายามของเด็กเวียดนามนี่เอาขอขอนับถือจริงๆ บ้านเราที่ว่าเรียนกวดวิชาบ้าเลือดแล้วนะคะ เด็กเวียดนามนั้นม หกเนี่ยได้เวลามีเวลานอนเฉลี่ยแค่ สาม ชั่วโมงเท่านั้นเอง เขาไม่ได้เรียนอย่างเดียวเขาต้องทำงานบ้านต้องทำอะไรเยอะแยะเท่านั้นเลย เพราะฉะนั้นแล้วและอีกอันนึงที่น่าตกใจน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งเด็กสิงคโปร์ก็คงไม่ต้องไปพูดถึงนะคะ ไปถามเด็กป สี่ อยากเป็นอะไร เขาบอกว่าเขาอยากเป็น Biochemical Molecular Engineer My God ดิฉันจบมาตั้งนานแล้วฉันก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเลยไอ้ biochemical molecular อะไรพวกนี้เขาจะทำอะไร แต่เขารู้เขาจะทำอะไร เพราะว่าเขามีการผสมผสานในเรื่องการเรียนนี่อันนี้คือเอามาจากในเรื่องของนโยบายการศึกษาอาสิงคโปร์เนี่ยเมื่อกี้เจอเวียดนามไปแล้วนะคะแล้วก็คุณภาพระบบการศึกษาของไทยเมื่อเปรียบเทียบกับอาเซียนตามข้อมูลของ Competitiveness Index เนี่ยเราต่ำกว่าแน่นอนค่ะสิงคโปร์มาเลเซียเวียดนามอินโดนีเซียกัมพูชาด้วยซ้ำไป นั่นคือเราใครใครไม่เชื่อเดี๋ยวตามไปดู <laughs> สิงคโปร์นั้นแน่นอนค่ะแต่ว่ามีความน่าอัศจรรย์ใจเขาอยู่ประเด็นหนึ่งก็ตรงที่ว่า เขามีเขาเคยใช้นโยบายที่เรียกว่า learning nation ใช่ไหมคะคือการเรียนรู้ตลอดชีวิต วันนี้เขามาใหม่แล้วแล้วเขาบอกว่าอันนั้นคืออันนั้นคือคำต้นเขามาในแง่ของคำที่ว่าเอ้ยเอ่อเอ่อ concept หรือนโยบายที่ว่า teach less learn more ครูสอนให้น้อยลง นักเรียนล่ะค่ะที่ต้องเรียนรู้ให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นการใส่ในเรื่องของ theory แบบเป๊ะๆลงไปเนี่ยเขาจะใช้เวลาตรงนั้นน้อยลง แต่ใช้เนี่ยของการ practice ในเรื่องของกระบวนการให้มากขึ้น เอาขอยกตัวอย่างอีกประเทศหนึ่งอีกสองประเทศแล้วกันลาวเนี่ย พี่น้องสปปลาวซึ่งเป็นอ้อรักมาก แล้วขออนุญาตถ้าเกิดใครจะไปลงทุนในกิจการที่ผิดคุณธรรมห้ามไปเด็ดขาดนะคะค่อยนี่ฮักเล่าหลายๆใครใครที่จะไปทำให้เขาวัฒนธรรมเสียนะห้ามไปไม่ให้ไป ลาวนี่จะต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าด้วยเขาจะเขาจะเขาจะไม่ดุเดือดเหมือนเด็กเวียดนามหรือเด็กไทยสิงคโปร์มาเลเซียเพราะเขาจะเป็นคนที่รักสบาย แต่ว่าประเด็นอันหนึ่งว่าเขาต้องการมีชีวิตเพื่อที่จะให้ให้ความอบอุ่นกับครอบครัว แล้วก็แล้วก็เพื่อนมากกว่า เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ relax นะคะเราอาจจะมองเขาว่า drive เขาไม่มี แต่เป็นเพราะว่ากลุ่มประเทศคือเขาเขามีนโยบายเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งเขาก็มีจุดเด่นในเรื่องที่ดีของเขา ส่วนบรูไนนะคะถ้าเกิดใครเคยไปบรูไนหรือเคยไปไปดูก็รู้ว่าถ้าประเทศเขาเล็กมากนะคะประชากรก็น้อยมาก แต่ว่ารายได้นั้นสูงมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของประชากรที่นู่นเป็นข้าราชการ แล้วก็เงินเดือนไม่ต้องมาหมื่นห้าแถวนี้นะคะเขาแปดหมื่นกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีอย่างนี้นะคะว่ารุ่นนี้ค่ะเป็นรุ่นที่ไม่มีในแง่ของ entrepreneurship เพราะว่ารัฐนั้นเลี้ยงเลี้ยงหมดแล้วก็เลี้ยงอย่างดีด้วย แต่เด็กรุ่นใหม่ที่กำลังเข้าอนุบาลประถมมัธยมตอนนี้เนี่ยมันจะมีนโยบายที่การ drive การศึกษาของบรูไนก็คือเกี่ยวกับคำว่า entrepreneurship น้ำมันจะหมดแล้วไงคะก็จะต้องมา entrepreneurship กันไงตรงนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเนี่ยแหละนี่คือนี่คือนี่คือ movement ที่เกิดรอบบ้านเรานะคะส่วนบ้านเราก็ยังไงคะ ไถแท็บเล็ตกันไปก็เสี่ยงการถูกดูดไปเรื่อยๆ อันนี้เดี๋ยวเราคงดูกันว่าเป็นไง แต่ว่าด้วยการวิเคราะห์ประเด็น สองสาม อย่างก็คือ เห็นไหมเรื่องเครียดจะสนุกได้บอกแล้ว เรื่องก็คือว่าเรื่องของนโยบายการศึกษาหนึ่ง character ของคนซึ่งมันมีความต่าง ซึ่งเรามองว่าถ้าเราหยุดวันนี้เท่านี้เนี่ยขอประทานโทษนะคะซวยแน่ๆล่ะค่ะน้องต้อคะแต่เพราะฉะนั้นเราต้อง drive ร่วมกันขอบคุณค่ะอย่าเพิ่งกลัวพี่
ครับเอ่อ มีไมค์
เอ่อครับพี่อ้อก็พูดชัดเจนนะครับสามอย่างนะครับ ภาษา logic แล้วก็ passion นะครับ อ่าผมขอเจาะลงไปตรงตัว passion นิดนึงนะครับ เพราะเราจะพูดกันบ่อยเรื่อง passion แต่ ในเชิงของคนไทยเนี่ย เวลาพูดเรื่อง passion ผู้ปกครองก็จะบอกว่าทำในสิ่งที่รักเหรอ แล้วถ้า สุดท้ายมันล้มเหลวล่ะ แต่ถ้ามัน fail ล่ะ ฉันรักลูกฉันนะ จะทำอย่างไรดี ผมอยากขอถามพี่หนูดีว่าในเชิงของสมองอะครับ การที่เราทำอะไรตาม passion แต่เราก็ยังมีความกลัวในการ fail สิ่งเหล่านี้จะ balance มันอย่างไรดีครับพี่หนูดี
ฮัลโหล ได้ยินนะคะโอเคค่ะ เอ่อ กำลังจะคิดจะพูดเรื่องนี้เลยค่ะ เพราะว่าพอฟังอาจารย์อ้อเนี่ยค่ะก็มีมีมีประเด็นขึ้นมาในใจสองสามอันแล้วก็อันหนึ่งที่ขึ้นมาคือหนูได้มีสองประเด็นที่คิดว่าเราน่าจะเตรียมตัวเด็กนะคะอันที่ขึ้นมาอันแรกเลยก็คือเรื่องของความล้มเหลว เพราะว่าหนูดีมองว่าคืออันนี้ไม่ใช่หลักจะไม่ใช่เฉพาะหลักสูตรการศึกษาไทยนะคะ ต้องเป็นทุกที่ที่หนูดีมีโอกาสได้ไปเรียน อันนี้ก็เป็นจุดอ่อนของระบบการศึกษาโดยรวมเลยนะคะ ก็คือว่าเราสอนเพื่ออยากให้เด็กประสบความสำเร็จ ซึ่งไม่ผิด แต่ว่ามันเป็นระบบที่ คุณจะอยู่ได้เมื่อคุณประสบความสำเร็จเท่านั้น ถ้าคุณโชว์ให้เห็นว่าคุณอ่อนแอ หรือโชว์ให้เห็นว่าคุณล้มเหลว หรือว่ามี proof มีสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าคุณเคยทำพลาด เช่นเกรดที่ต่ำหรือความแพ้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนกับตราบาปที่ติดตัวคุณไป ทีนี้เนี่ย การประสบความสำเร็จเป็นสิ่งที่ดีมาก แต่ว่ามันมีตั้งหลายเส้นทางที่จะไปสู่การประสบความสำเร็จ อันนึงที่สมัยหนูดีเรียนซึ่งดีชอบมากดีไม่เคยมองมุมนี้ อันนี้ไม่ใช่ความคิดหนูดีนะเป็นความคิดของอาจารย์หนูดีที่ใส่มาในหัวหนูดี แล้วก็หนูดีชอบหนูดียอมรับนะคะ เคยเรียนวิชาจิตวิทยาจิตวิทยาเชิงบวกแล้วก็อาจารย์ชื่อดรชาฮาอาจารย์จะบอกว่าจริงๆเส้นทางที่สั้นที่สุดสู่การประสบความสำเร็จคือการล้มเหลวเลยทันทีหนึ่งหรือสองครั้ง แล้วเราจะมันจะสั้นมากเพราะเขาบอกว่ายังไงซะมันเป็นอะไรที่คุณเลี่ยงไม่ได้ แต่คนที่ประสบความสำเร็จช้าเพราะเขาพยายามจะเดินเลี่ยงการล้มเหลวให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นเขาจะเทคเส้นทางที่ยาวที่สุด ทีนี้เนี่ยค่ะระบบการศึกษาที่ทำให้เด็กต้องโชว์ว่าตัวเองเก่ง จะเป็นระบบการศึกษาที่ทำให้เด็กเก่งน้อยลงอย่างไร ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ลองนึกถึงตัวเราสมัยที่เป็นนักเรียนมหาวิทยาลัย ถ้ามีวิชาบางวิชาที่เรารู้ว่าอาจารย์สอนดีมาก น่าจะสนุกมาก เนื้อหาดีมาก แต่อาจารย์ไม่ปล่อยเกรดง่ายๆ ทีนี้เนี่ยคำถามก็คือจะลงทะเบียนหรือไม่ลงทะเบียน ถ้าลงทะเบียนก็โอกาสที่เสี่ยงที่เกรดรวมเนี่ยก็จะแย่ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กสมมติบางคนบอกไม่แคร์เกรด อยากได้ความรู้แล้วจบออกไปเนี่ยอาจจะคิดจะเป็นนายของตัวเองอยู่แล้ว ไม่ได้เอาเกรดไปสมัครงานกับใคร อาจจะพร้อมเสี่ยง ทีนี้ประเด็นไม่ใช่ว่าเด็กจำนวนมากไม่กล้าเสี่ยง แต่เด็กบางคนเงื่อนไขในชีวิตไม่เหมือนกัน เช่นเพื่อนบีบางคนเป็นนักเรียนทุน ถ้าเกรดต่ำกว่า สามจุดห้า คุณจะถูกระงับทุน ทีนี้เขาก็ไม่มีสิทธิ์จะเสี่ยง จะสามารถบอกได้ไหมว่าเกรดเนี้ยถ้าเกรดสองมันเท่ากับเกรดสี่ของวิชาอื่นบอกไม่ได้ทุกคนเอาตัวเลขเป็นตัวตัดสิน เพราะฉะนั้นด้วยเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยแล้วด้วยความคาดหวังของพ่อแม่ด้วยคือพูดง่ายๆคือเด็กที่เข้าสู่ระบบการศึกษา ระบบการศึกษาก็คาดหวังให้คุณพลาดไม่ได้ ที่บ้านก็ไม่อยากจะให้พลาด เพราะพ่อแม่ก็ตัดสินลูกจากเกรดเหมือนกัน น้อยบ้านนะคะที่จะไม่ตัดสินจากเกรด เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะหนูดีมองว่ามันทำให้ เราเข้าสู่ระบบที่ว่าคุณไม่สามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดได้แล้ว แต่ทีนี้เนี่ยถ้าจะเข้าสู่โลกของ entrepreneurship ที่บอกเป็นผู้ประกอบการหรือเป็นคนที่คิดสร้างสรรค์คิดนวัตกรรมอะค่ะอย่างคนที่ดีชอบที่สุดในปัจจุบันผู้ชายที่จดทะเบียนภายใต้ชื่อตัวเองในนามฐานะบุคคลนะคะ นวัตกรรมจำนวนมากที่สุดในโลกยังไม่มีใครโค่นเขาลงได้คือเอดิสันเขาบอกเขาพลาดนะคะ I fail my way to success อะค่ะคือเขาพลาดไม่รู้กี่ครั้งกว่าเขาจะประสบความสำเร็จอย่างสมัยที่ดีเรียนดีก็ต้องไปอ่านชีวิตของคนที่พลาดไม่รู้กี่ครั้งกว่าจะประสบความสำเร็จ ซึ่งเศรษฐีในอเมริกาจำนวนมากเลย ก็พลาดก่อนหนึ่งครั้งใหญ่ แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างเจ้าของ Home Depot ก็เป็นคนที่ถูกไล่ออกอะค่ะถูกไล่ออกแล้วก็เสียศูนย์อยู่พักหนึ่งแล้วก็กลับมาใหม่เขาบอกเป็นคนที่ถูกไล่ออกมีคำนิยามว่าเขาเป็นคนที่ถูกไล่ออกแล้วกลับมาใหม่เพื่อ define ไอ้ business นี้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ก็หนูดีว่าไอ้ตัวเรื่องการเรียนรู้จากความผิดพลาดมีโอกาสให้เด็กได้ผิดทดลองที่จะผิดพลาดเนี่ยเอ่อเป็นอะไรที่จำเป็นมากในระบบการศึกษา ยิ่งถ้าทำตั้งแต่อนุบาลทำตั้งแต่ประถมเนี่ยมันจะฝึกนิสัยเขาว่าท่านแต่ประเด็นคือไม่ใช่พลาดแล้วปล่อยให้พลาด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 ไปก็คืออย่างที่เขาบอกค่ะคุณจะพลาดสิบหกครั้งก็ได้แต่ว่าขอให้ครั้งที่สิบเจ็ดคุณลุกขึ้นมาได้โอเคไม่มีปัญหานะคะ อีกอันนึงที่หนูดีมองว่าเป็นประเด็นที่ใหญ่มากนอกเหนือจากการที่จะเรียนรู้ผ่านความผิดพลาดให้ได้เนี่ยค่ะก็คือการที่เด็กต้องรับคำติให้ได้ อันนี้หนูดีอยากจะให้เห็นภาพอันนึงซึ่งหนูดีไม่เคยเก็ตเลย ในฐานะที่อาจจะเป็นลูกครึ่งด้วยมีโอกาสมองกลับมาในประเทศตัวเองจากข้างนอกเสมอหนูดีไม่เคยเข้าใจเลยค่ะคนไทยนี่นี่ไม่ได้ว่าคนไทยนี่เองก็เป็นคนไทยเหมือนกันแต่คนไทยไม่ว่าเราจะทำอะไรที่มันแย่เนี่ย ถ้าคนไทยด้วยกันเห็นไม่เป็นไรไม่ว่ามันจะเลวร้ายยังไงไม่เป็นไรไทยคนไทยด้วยกันแต่ทันทีที่ฝรั่งมาเห็นโหไม่ได้เลยอะไรที่โชว์ให้ฝรั่งมันต้องดูดีมันต้องดูสวยเพราะว่าไม่ได้นะคือคนไทยแบบเสียมาดไม่ได้เลยทีนี้เนี่ยมันก็จะเข้าสู่นิสัยอันนึงซึ่งหนูดีว่าน่าเสียดายถ้าเด็กรุ่นใหม่จะมีก็คือว่ารับคำติไม่ได้ เพราะว่าทันทีที่ติใช่ไหมคะโอ้โหแบบเสียฟอร์มเสียมาดแต่ว่าในการที่เราจะเรียนรู้ให้ได้มากอย่างหน้าที่ครูอย่างเราอะค่ะก็คือหน้าที่ติเด็กอะเอารายงานมาแก้ใช่ไหมคะเราก็คือต้องติตลอดทีนี้เด็กบางคนก็จะรับคำติได้ไม่เท่ากันที่หนูดีก็มองว่าปริมาณในการรับคำติได้มันก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญในการที่เด็กคนนั้นจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเราก็จะเห็นได้ง่ายมากๆอย่างที่เป็นอย่างเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยจะเห็นเลยลูกน้องบางคนรับเข้ามาทำงานไม่ได้เราบอกงานเราคือพูดง่ายๆคือติเลยค่ะรับไม่ได้ลาออกแต่คนที่จะประสบความสำเร็จแล้วเก่งก็คือติมาโอเคเอาใหม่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 ในที่สุดเขาก็จะพัฒนาตัวเองได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นดีว่าสองประเด็นอันนี้เนี่ยเป็นนิสัยที่ต้องแก้มากๆเลยถ้าเราต้องการไม่ได้มองแค่ว่าจะ สู้กันเองในสมาคมอาเซียนอย่างไรซะก็คือเราก็ต้องรวมกลุ่มกันเพื่อจะสู้กับที่อื่นๆที่เขาใหญ่กว่าเราแล้วก็มีทุนทรัพย์มากกว่าเราอันนึงที่หนูดีว่าน่ากลัวมากกว่าอเมริกาด้วยซ้ำเพราะอเมริกาก็ก็ไม่ค่อยน่ากลัวขนาดนั้นแล้วในความรู้สึกก็คือจีนเนาะคือจีนตอนนี้ทำได้ทุกอย่างจริง Amazing นะคะค่ะ
อย่างอย่างที่พี่หนูดีพูดเรื่องเกี่ยวกับเกรดเมย์เมย์ก็นึกถึงอย่างเมย์กับพี่ต้องอยู่ที่สแตนฟอร์ดนะคะคือว่าเขาจะมีระบบเรียกว่า non grade disclosure ก็คือว่าเรียนไปเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าตราบใดที่เกรดสูงกว่า สองจุดหกห้า เราก็รอดตัว เพราะฉะนั้นสำหรับเมย์เมย์ก็รู้สึกว่ามันเป็นระบบที่ดีมาก เพราะว่าเพราะว่าเราเรามีความรู้สึกว่าเรามีอิสรภาพในการเรียนว่าเราจะเลือกเรียนอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องคำนึงว่า consequences ของผลจะเป็นยังไง แล้วก็ อย่างที่หนูยกตัวอย่างคลาสที่บอกว่าอาจารย์จะให้เกรดยากไหมมันเคยเป็นคำถามที่เมย์บางทีถามตัวเองตอนที่เรียนอยู่ในระดับมหาลัยตอนที่จะต้องแคร์ว่าเกรดตัวเองเป็นยังไงบ้าง แต่พอถึงตรงนั้นแล้วก็รู้สึกว่า เราก็เลือกในสิ่งที่เราอยากจะลองเรียนมีคลาสที่แปลกๆออกไป แต่แต่ในมุมมองของ ของเมืองไทยค่ะเมย์มีความรู้สึกว่า มันยังไม่ได้มีเอ่อ space ตรงนั้นเยอะสำหรับเด็กไทยที่จะให้เขาไปได้ทดลองได้ไปลองอะไรแบบนั้น เราตัวระบบเองหรือว่าตัว ค่านิยมของคนส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในแนวที่ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเราถึงจะเข้ามหาลัยได้ ตรงนี้ตรงนี้พี่หนูดีแล้วก็พี่อ้อมมีความคิดเห็นว่าคือเราเราควรจะต้องปลูกฝังในฐานะที่ทั้งเป็นคุณแม่ด้วยแล้วก็ทั้งเป็นอาจารย์ด้วยค่ะ
ต้องปลูกฝังยังไงให้ พี่ยะเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้พี่ฟังพี่คุณหนูดีพี่ก็เออเดี๋ยวกลับบ้านไปจะต้องไอ้คำติเนี่ยเรื่องใหญ่จริงค่ะก็ เรื่องเกี่ยวกับเข้ามหาวิทยาลัยก็จะ go through ยังไงใช่ไหม go through ยังไง คืออันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวมากๆมากๆที่สุดคือไม่ควรจะเอาเป็นตัวตั้งนะคะเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะเคืองว่าเอาว่าทำไมคิดอย่างนี้ได้อย่างไร ประเด็นหนึ่งคือเป็นคนที่อยู่ในระบบการศึกษาอยู่แล้วอ่ะแล้วเราก็รู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่อเพื่อที่สุดไม่ใช่เพื่ออาชีพหรือเพื่อตำแหน่งหรือเพื่อเงินแต่ว่าเราเราทำเพื่อ อนาคตของชาติแต่เราก็มามองในแง่ของระบบมันมัน drive คนเดียวมันไปไม่รอดและอย่างอย่างอย่างพี่พี่พี่ก็เดี๋ยวเล่าให้ทุกคนฟังพี่มีลูกสาวสองคนใช่ไหมคะคนแรกก็คือเกือบเกือบสิบขวบแล้วก็เห็น character เขาเกรดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่พยายามจะไม่พูดถึงที่สุดแต่ว่าคือสิ่งที่พี่ก็มองเขาคือหนึ่งภาษาอีกสามอันเมื่อกี้ค่ะคือ drive เอ่อ passion ว่าเอออยากทำอะไรอยากทำขนมเค้กเอาอะไรกินจนตัวป่องเลยก็เอาให้ก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันน่าเสียใจตรงที่ว่าระบบการศึกษาเราอย่างที่คุณหนูดีได้เล่าให้ฟังเนี่ยคือเราสอนเพื่อให้ ข้ามชั้นน่ะคือวันนี้เด็กยังต้อง เรียนพิเศษเพื่อเข้าอนุบาลหนึ่งพี่ว่ามันบ้า จบอนุบาลสามเพื่อต้องไปติว แล้วเข้าปหนึ่งประสาทป่ะ แล้วแล้วลูกพี่เป็นลูกคือต้องบอกว่ามันไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีนะคะ ที่เราอ้อกำลังเพราะอ้อกำลังเรียนตามตัวอ้อก็กำลัง experiment กับหนูทดลองอ้อสองคนเนี่ยนะคะคนเล็กคนโตเนี่ย คนแรกก็บอกเลยว่าเขาอ้ออยากให้เขามีชีวิตที่มีความสุข แล้วเราจะเป็นคนที่จะ drive passion อย่างที่เขาต้องการไปเขาอยากเป็นเชฟเขาอยากเป็นชาวนาเขาอยากเป็นเกษตรกรแล้วจัดให้ทุกอย่างเลย เพราะว่าหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่คือเป็นการเปิดโอกาสในเรื่องของว่าเฮ้ยคุณต้องเปิดประตูเรื่องของโอกาสให้ แต่ว่าสิ่งที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานเราไม่ควรจะละเลยอย่างที่อ้อได้เรียนให้ทราบสาม สี่ ห้าอย่างนะอ้อไม่ละเลย แต่เกรดนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้ดูอ้อเล่าให้อันหนึ่งอันนี้เป็นโจ๊กนะคะตลกลายตอนนี้ถ้าเกิดรู้ถ้าลูกสาวรู้ว่ามันเล่านี่มันต้องโกรธมาก อนุบาลสามขึ้นปหนึ่งเขาเข้าสาธิตจุฬา แล้วปหนึ่งสาธิตจุฬาคนที่เข้าปหนึ่งนั้นเนี่ยมันก็แบบเด็กปหนึ่งอ่ะมันสะกดคำว่านราธิวาสรัตนโกสินทร์ได้อ่ะในขณะที่ลูกอ้อมันยังแบบปออู อ่านว่าเต่าอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยมันแล้วแล้วมันก็น่าจะ สงสารมันมากแต่ว่าแต่ก็เออแต่พอดูใน long term นะคะคุณพ่อคุณแม่คะก็คือลูกอ้อเนี่ยไม่อ้อไม่เคยได้มาดูเรื่องคะแนนเป็นตัววัดเลย แต่อ้อดูความสุขในแง่ของ drive เขาเนี่ยตอนนี้คือ progress เขาเขาดีมาก แล้วนราธิวาสรัตนโกสินทร์ข้างๆเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่เอ่อ <laughs> อ้อเรียกชื่อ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 สมมุตินะคะเด็กเด็กสะกดนราธิวาสได้ตั้งแต่หกขวบเนี่ยก็ก็จะก็จะเป็นก็จะเป็นก็ยังโอเคเขาก็ยังเป็นเด็กโอเค แต่ว่า she doesn't seem so happy คือเขาดูไม่มีความสุขเลยนะคะแต่ว่าประเด็นหนึ่งที่อ้อคิดไว้ อันนี้อ้อขออีกครั้งหนึ่งเป็นการส่วนตัวคือว่า คือถ้าลูกอ้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้ หนึ่งเลยอ้อต้องเรียนตามตรงว่า มหาวิทยาลัยรัฐไม่ได้แปลว่ามหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดของประเทศไทย วันนี้อ้ออยู่ในอุตสาหกรรมนี้อ้อ expose มากมายว่ามหาวิทยาลัยเอกชนนั้นดีมากใน niche ของเขานะคะ แล้วอาจารย์นั้นมีคุณภาพมาก แล้วรู้ได้ในเรื่องของผลงานต่างๆ ประเด็นที่สองประเด็นอีกอันหนึ่งที่อ้อบอกว่าถ้าเขาไม่สามารถเข้ามหาวิทยาลัยในประเทศใดได้อ้อก็แบบ sorry อ้อก็แปลว่ามหาวิทยาลัยนี้ไม่ deserve another talent เพราะอ้ออ่านหนังสืออันหนึ่งก็คืออ้อบอกว่าการศึกษาของไทยหรือหลาย ๆ ประเทศที่เหมือนกันไม่ว่าจีนหรือว่าที่อาเซียนเนี่ยก็คือว่าเรากำลัง push เขาเขาเรียกว่าเขาเรียก talent นะคะคือแต่ละคนเนี่ยจะมี talent เป็นดวงดวงของตัวเอง เรากำลัง push talent นับล้านเนี่ยที่ต่างกันมาก เพื่อผ่านสะพานแคบๆสะพานเดียว นั่นคือกระบวนการ entrance O net A net แล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อผ่านสะพานนั้นไปแล้วเนี่ยอนาคตจะไปไหน ไม่มีใครรู้แต่เราโดน force ให้ผ่านรูรูเล็กๆ tunnel เล็ก ๆ หรือสะพานเล็ก ๆ ไปอ้ออ่านกันจะบอกเออใช่ละเพราะฉะนั้นฉันจะเอาลูกฉันแบบนี้คือว่าอะไรที่เรามั่นใจว่ามันคือใช่สำหรับอนาคตเราจะทำอย่างแต่สุดท้ายเลยเขาต้องเป็นคนดี เพราะฉะนั้นก็อย่างที่อ้อเรียนนะคะว่างั้นก็ sorry งั้นก็แปลว่าระบบการศึกษาไทย don't deserve my my kids ดูเดือดตลอดเลย
เอ่อ เก้าอี้ดนตรี อันนึงที่หนูหนูดีจะขอเสริมอะค่ะก็คือว่าอันอันนี้ก็ไม่ใช่ความคิดหนูดีอีกเป็นความคิดของอาจารย์อีกนะคะแต่ว่าหนูดีชอบมากคืออาจารย์หนูดีเนี่ยเป็นคนที่ต่อต้านข้อสอบวัด ไอ คิว มากเคยทำงานชื่อดรการ์เนอร์เคยทำงานกับข้อสอบวัด ไอ คิว มาก่อนตลอดเวลาเป็นคน test เป็นอะไรแล้วเขาเห็นจุดบกพร่องเขาบอกว่าข้อสอบเนี้ยไม่โอเคไม่โอเคด้วยตัวข้อสอบของมันเองด้วยแต่ที่ไม่โอเคอีกอย่างหนึ่งคือ concept ของการสอบเขาบอกว่ายังไงให้ลูกศิษย์ทุกคนลองคิดดูคุณเอาคนมาร้อยคนยี่สิบคนสอบผ่านข้อสอบวัด ไอ คิว นี้เป็นคนที่เก่งที่สุดเป็นครีมของกลุ่มร้อยคนนี้แล้วคุณเลือกที่จะไม่ให้การศึกษา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคุณคิดได้ยังไงคือโลกมันอยู่ในระบบที่เลวร้ายมากๆแล้วคือคนที่ต้องการการศึกษาที่สุดคุณคัดเขาออกแล้วคุณบอกว่าเขาไม่คู่ควรกับการศึกษาที่ดีเพราะฉะนั้นอาจารย์ดีถึงได้ต่อต้านแล้วดีเองก็พอมานั่งคิดดีเองก็ต่อต้านด้วยดีเองก็ไม่ชอบระบบที่แน่นอนอย่างพวกเราเข้าเรียนมหาวิทยาลัยมาได้คือเราเป็นพวกที่สอบผ่านอยู่แล้วแต่พอมานั่งดูจริงๆมันไม่ยุติธรรมที่สุดเลยแล้วดีก็อยู่ในห้องเรียนที่หลายๆคนที่ดีเข้ามาอย่างมองไปเขาไม่เอาการศึกษานี้ไปทำอะไรหรอก ด้วยนิสัยส่วนตัวที่ไม่ได้ยินดีจะรับใช้สังคมขอโทษนะที่พูดตรงๆเพราะระบบการศึกษานี้ว่ายิ่งระบบการศึกษายิ่งสูงเท่าไหร่เนี่ยจะยิ่งบังคับให้เราออกไปรับใช้สังคมเหตุผลง่ายๆคือเมื่อคุณเข้ามาตรงนี้แล้วคุณเอาโอกาสที่ อีกตั้งไม่รู้กี่ล้านคนไม่ได้อะแล้วคุณจะไปนอนอยู่บ้านเหรอคุณจะไปทำอะไรที่เป็นของคุณคนเดียวเหรอคุณไม่รับใช้เหรอคุณเห็นแก่ตัวที่สุดซึ่งหนูดีเห็นด้วยแล้วอันนี้มันเป็นความคิดที่ทำให้ดีคิดว่าเออทำไมเราไม่นอนไม่กล้านอนนิ่งๆอยู่บ้านทำไมเราไม่แค่สมมติให้ครอบครัวหาเลี้ยงทำไมเราต้องทำเพราะว่ามันไม่ได้มันเป็นความรู้สึกผิดบาปในใจเราเอาที่นั่งเขามาแล้วอะ แล้วใช่ไหมคะแล้วในที่สุดตอนนี้หนูดีก็ไม่มีตัวเลือกคือเราทุกคนไม่มีตัวเลือกในเมื่อระบบเป็นอย่างนี้เราอยากเข้าไปตรงนั้นเราต้องพูดง่ายๆคือต้องฆ่าคนอื่นนะต้องต้องผลักทุกคนออกไปเพื่อเราได้ที่นั่งมาเพราะฉะนั้นไอ้ตัวข้อสอบเป็นอะไรที่หนูดีไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้อยู่แล้วทีนี้เนี่ยพอพูดเรื่อง talent คือเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวของเด็กหนูดีจำประโยคที่ชัดเจนไม่ได้แต่ดีชอบแนวคิดมาก แต่เป็นคำพูดของไอน์สไตน์ซึ่งแม่ดีจะชอบพูดว่าแม่ไม่คิดว่าเขาพูดจริงหรอกลูกทำไมเขาพูดไปทุกเรื่องเลยอะทุกเรื่องตั้งแต่เรื่องสมองเรื่องการแต่งงานคือทุกเรื่องมันก็คงทุกอย่างแม่อยากรู้ว่าเขาพูดจริงหรือเปล่าหรือมีคนแอบเขียนว่าเราบอกเป็นชื่อเขาแต่ว่าประเด็นของเขาก็คือหนูดีชอบมากแล้วก็มีมีคนวาดการ์ตูนอันนี้ที่ดีชอบสุดๆเลยค่ะจะเป็นการ์ตูนแบบเป็นช้างเป็นลิงเป็นแมวเป็นอันนี้คือมองในฐานะครูประถมแล้วชอบมากคือมีสัตว์เป็นเหมือนกับมีกรรมการอยู่ในป่าเป็นสัตว์คนตัวหนึ่งอะนะคะแล้วก็มีช้างแมวหมูหมาลิงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าแล้วก็นกแล้วก็บอกว่าโอเคเพื่อให้การสอบครั้งนี้ยุติธรรมที่สุดขอให้สัตว์ทุกตัวจงปีนขึ้นต้นไม้ตัวไหนปีนได้เร็วที่สุดตัวนั้นได้เกรด A คือดิมานั่งคิดเออใช่แบบเพราะมนุษย์เราหน้าตาเหมือนกันแขนขาเหมือนกันเราเลยลืมไปว่าความพิเศษเฉพาะตัวไม่เหมือนกันแล้วคำพูดของไอน์สไตน์นี่ดิชอบมากจำสัตว์ไม่ได้นะคะแต่ว่าพูดประมาณว่าคือถ้าเราปลาใช่ไหมคะคือถ้าเอาให้ปลาเนี่ยมาปีนต้นไม้เนี่ยเราก็จะปลาตัวนั้นก็จะถูกตัดสินว่าโง่ตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นคือมันมันชัดเจนมากเลยว่ามันเป็นการสอบแบบเดียวแต่ออกแบบมาให้สิ่งมีชีวิตไม่รู้กี่ประเภทเลยแล้วบังเอิญมีไม่กี่สิ่งมีชีวิตไม่กี่ตัวหรอกที่จะสอบผ่านเราได้ A ตรงนี้แต่ที่เหลือจะถูกคัดออกไปหมดเลยว่าเป็นไม่คู่ควรกับระบบดีๆนะคะก็ขอเสริมเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะเปิดให้คำถามจากฟลอร์นะครับ แต่ก่อนที่จะเป็นคำถามอ่าผมอยากจะพูดถึงที่พี่หนูดีพูดนะครับว่ามันเป็นหน้าที่นะครับ คืออ่าพวกเราที่อยู่หน้าที่นี้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าอ่ามีมีการศึกษาที่ดี พ่อแม่เราเลี้ยงดูมาดีนะครับอ่าผมกับน้องเมย์เนี่ยจริง ๆ แล้วก่อนที่จะเริ่มทำโปรเจกต์นี้เนี่ยเราก็ค่อนข้างจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยเราจะเริ่มทำดีหรือเปล่า เราก็ยังมี mindset แบบเดิมๆนะครับแต่ว่าก็ได้มีโอกาสได้คุยกับเพื่อนนะครับ แล้วคำคำหนึ่งที่ผมกับน้องเมย์ก็ยังจำถึงทุกวันนี้ เพื่อนบอกว่าถ้า you ไม่ทำแล้วใครจะทำนะครับเป็นคำที่ผมรู้สึกว่าเออจริงเราเราโชคดีที่เราได้ทำวันนี้ เราก็เลยลงมือทำอ่าสัมมนานี้ขึ้นมานะครับ ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ก็อ่าตอนนี้ผมขอคำถามจากทางฟลอร์นะครับ คนที่ยกมือคนแรกนี่ถือว่าเก่งที่สุดนะครับ
เชิญค่ะ
อ่าอาจจะขอถามคำถามทีเดียวสองข้อเลยนะครับ ข้อแรกก็มีคนที่มีความรู้ทางด้านอ่าทางด้านมหาวิทยาลัยกับทางด้านอ่าประถมมัธยมศึกษาอะไรเงี้ยก็คือว่าอ่าเห็นว่ายังไงกับอ่ามีความเห็นยังไงกับสิ่งที่เรียกว่าระบบองค์ความรู้ที่มีอยู่ตอนนี้หรือที่เรียกว่าวิชาขอความเห็นนะครับ กับอันที่สองก็คือว่าอ่าตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นความเห็นอาจจะเป็นเป็นเขาเรียกว่าสิ่งที่กว้างๆนิดนึงก็คือว่า เอ่อเส้นแบ่งบางๆระหว่างสิ่งที่เรียกว่าความหลงงมงายเนี่ยกับความถูกต้องเนี่ยในสิ่งที่เราเรียนเนี่ยควรจะควรจะทำยังไงที่ให้ข้ามผ่านไปได้
ขอขอความขยายความคำความหลงงมงายกับกับอันนั้นนิดนึงได้ไหมคะ
อ่า
ตัวอย่างก็ได้ค่ะ
ตัวอย่างเช่นสมัยก่อนเราบอกว่าการที่อ่าคนสมัยก่อนเนี่ยขูดหวยเนี่ยมันหลงงมงายใช่ไหมครับสมัยนี้เรามีแบบใหม่เราเปิดตำราแล้วเราอ้างตำราอย่างเดียวเลยเนี่ยแต่ถึงเวลาเอาไปใช้จริงเนี่ยมันผิดทำไงที่เราจะไม่หลงงมงายในรูปแบบใหม่
อืม เป็นคำถามที่ล้ำลึกมาก ๆ คุณหนูดีก่อนเลยค่ะ
ได้นะได้ตำรานี่หมายถึงตำราวิชาการไม่ใช่ตำราแบบหวยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า
หรือว่าคือตำราจริงๆเลย
ตำราจริงๆเลยฮะอย่าง E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสองเนี่ย
อ่า
อ่าโอเค อืมหนูดีมองว่า
เดินกลับมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวต้อง
หนูดีชอบอันนี้มากแต่พอฟังคำถามเนี่ยค่ะมันทำให้หนูดีคิดถึงเพราะพอดีอาจารย์อ้อพูดถึง entrepreneurship ด้วยหนูดีก็จะนึกถึงในฐานะอย่างหนูดีเองก็ต้องถือว่าเป็นผู้ประกอบการนะคะแล้วก็ขอโยงไปเป็นเป็นพูดเป็นองค์รวมเลยแล้วกันนะคะรวมคำถามแรกด้วยก็คือเรื่องของการแยกวิชาด้วยนะคะก็คือว่าหนูดีมองว่าทันทีที่เราเข้าสู่โลกการทำงานนะคะไม่มีการแบ่งวิชาอีกต่อไปคือทำยังไงก็ได้ให้คุณรอดในสถานการณ์ตรงนี้แล้วหนูดีมองว่าสถานการณ์การมีอาชีพในอนาคตมันเหมือน
ค่ะ
หนูว่ามันเหมือน ในลักษณะหนึ่งก็เหมือนสงครามอะค่ะเหมือนคุณจะออกไปในสงครามอันหนึ่งถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการก็คือมันรุนแรงมากนะคะจะบอกว่าคนจะบอกว่าเป็น blue ocean หรืออะไรก็แล้วแต่หนูดีมองว่าไงมันก็ red ocean อยู่ดีโดยเฉพาะถ้าเราจะรวมตัวกันเป็นกลุ่มที่ใหญ่มากแล้วก็ไปแข่งขันกับกลุ่มอื่นที่ใหญ่กว่าเนี่ยยังไงซักการต่อสู้มันเยอะเพราะฉะนั้นการสอนเด็กแยกเป็นรายวิชามีทั้งส่วนดีและส่วนไม่ดีแต่ว่าทันทีที่ออกมาสู่โลกการทำงานเนี่ยคุณคิดเป็นแยกเป็นรายวิชาไม่ได้แล้วคุณจะต้องสู้ด้วยอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดที่คุณมีอาจจะเป็นกำลังใจดั้งเดิมอาจจะเป็น connection หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันโรงเรียนไม่ได้สอนมาด้วยซ้ำอันนั้นข้อหนึ่งทีนี้เรื่องของความหลงงมงายหนูดีมองว่าในฐานะหนูดีแปลกใจอย่างหนึ่งอาจจะเพราะหนูดีเป็นคือเป็นคนพุทธที่ต้องที่ที่ไม่เคยคือบ้านหนูดีไม่ได้ปฏิบัติธรรมเลยคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อเป็นฝรั่งไม่ใช่ชาวพุทธอยู่แล้ว ไม่มีศาสนาด้วยคุณพ่อบอกเป็นแบบ spiritual เฉยๆไม่มีศาสนาอะไรเลย ส่วนคุณแม่เป็นคนพุทธที่ไม่ปฏิบัติธรรมนะคะ แต่ว่าหนูดีเองมีโอกาสหนแรกที่ได้เจอกับศาสนาพุทธคือไปปฏิบัติเลยเพื่อนชวนไปตอนอายุสิบแปดเพราะฉะนั้นจะมาสายปฏิบัติตลอดทีนี้เนี่ยค่ะก็เลย แต่ก็ไม่ไม่เคยรังเกียจคนที่หลงงมงายเพราะว่าบ้านที่บ้านเดี๋ยวก็คือขูดตลอดแทงหวยทุกเดือนนะคะคนขับรถเหมือนกันพยายามจะสอนหนูดีคุณหนูดีฝันหรือเปล่าช่วงนี้เขาบอกผมหน่อยผมตีตีถูกทุกงวดเลยคนขับรถดีเป็นคนที่แบบถ้าฟังฝันเขาตีถูกทุกงวดเพราะฉะนั้นจะบอกว่างมงาย <laughs> คือในสายตาเขาคือไม่ได้งมงายเขาได้ทุกเดือนลงทุนร้อยได้พันทุกเดือนนะคะ บางเดือนได้มากกว่าเงินเดือนที่ดีให้อีกแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยหนูดีก็มองว่าถ้าเป็นชาวพุทธจริงๆคือถ้ามีการอย่างในปัจจุบันดีเห็นเทรนด์ที่มาใหม่มากคือเป็นการเข้าสู่ศาสนาพุทธด้วยการปฏิบัติจริงๆเพราะฉะนั้นคนในเด็กในรุ่นใหม่อะค่ะจะเข้าสู่ศาสนาพุทธด้วยการเชื่อในคำสอนหลายๆอย่างและอันหนึ่งที่คนใช้พูดกันเยอะมากคือการามสูตรซึ่งคืออย่าเชื่อเพราะเป็นอาจารย์อย่าเชื่อเพราะเขาบอกต่อๆกันมาอย่าเชื่อเพราะมันน่าเชื่อคือมันเป็นสิบข้อที่หนูดีว่าจะอยู่ได้อีกเป็นหมื่นปีเลยค่ะเพราะมันครอบคลุมและมันชัดเจนเพราะฉะนั้นดีมองว่าในเทรนด์ใหม่คือถ้าจะพูดนะคะ ด้วยความที่ประเทศไทยของเราเป็นเมืองพุทธถ้ามีการสอนพุทธจริงๆที่สอนผ่านการปฏิบัติธรรมและให้เจอด้วยตัวเองและให้เชื่อในหลักคำสอนที่เป็นหลักคำสอนแท้ไม่ใช่เป็นพุทธที่บวกอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นการบูชาอะไรทำนองนี้ค่ะก็จะช่วยให้เรามีความสามารถจะเรียกว่าความสามารถในการแข่งขันไหมคือมีความสามารถที่จะไม่เชื่ออะไรง่ายๆได้ดีมากแล้วนี่มองว่ามันไม่ได้จะช่วยแค่ในฐานะ เรา เรียนหรือว่าเรื่องของจิตใจแต่มันช่วยอย่างเช่นถ้าเราต้องติดต่อกับสมมติสมา